ความรู้สึกแรกในการขับ NISSAN KICKS e-POWER นะคะ ขับแล้วมันพุ่งจังหวะที่เราต้องการแซงน่ะมันก็สามารถแซงได้ทันใจอะค่ะ สนใจใน NISSAN KICKS e-POWER มาก็ 2 ปีแล้วอะค่ะ ตั้งแต่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว เพราะชอบในเทคโนโลยี e-POWER ของ NISSAN KICKS ค่ะ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% เวลาไปไหนมาไหน ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการหาสถานีชาร์จ แค่มีปั๊มน้ำมันเราก็รอดแล้วค่ะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ นี่ก็ลังเลระหว่าง e-POWER กับตัว Hybrid ค่ะ ก็ได้มีโอกาสลองขับทั้ง 2 ระบบนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า e-POWER ไม่ต้องรอรอบเลยค่ะ ขับแล้วก็พุ่ง ความรู้สึกมันต่างค่ะ มันทำให้เราประทับใจแล้วก็เลือก NISSAN KICKS e-POWER ค่ะ จริงๆ เป็นคนมีหลายไลฟ์สไตล์นะคะ สิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือการวิ่ง trail ค่ะ เวลาไปซ้อมวิ่ง trail นะคะ เราก็จะใช้ระยะเวลาในการซ้อมนาน เวลาซ้อมจบอะค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าเราเมื่อยขา NISSAN KICKS e-POWER เนี่ย ก็จะมีระบบในการช่วยขับขี่อะค่ะ เรียกว่า ICC ICC เนี่ย ระบบเขาดีมากเลยนะคะ วิธีใช้ก็คือกดที่ปุ่มนี้ค่ะ คราวนี้เราก็จะตั้งความเร็วนะคะ เราก็กดไปที่เซตเราต้องการความเร็วที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็กดบวกขึ้นไปค่ะ คราวนี้เราปล่อยเท้าได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามีรถมาแซงหน้าจอก็จะขึ้นว่ามีรถอยู่เห็นไหมคะ แล้วก็ความเร็วก็จะลดลงตามความเร็วคันข้างหน้าเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะสบาย เป็นการพักขาไปในตัวก็ไม่เมื่อยแล้วค่ะ เป็นคนที่ไลฟ์สไตล์หลากหลายนะคะ นอกจากวิ่ง trail แล้วเนี่ยก็จะมีการไปแคมปิ้งด้วย ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่พาน้องกล้วยหอมมาแคมปิ้งด้วยนะ ปกติไปแคมป์เนี่ยก็ขนของไปเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า NISSAN KICKS เนี่ยข้างหลังเนี่ยกว้างมากเลย ขนของไม่พอนะ ยังขนเพื่อนไปได้อีกตั้ง 2-3 คนนะคะ อยากบอกคนที่กำลังมองหารถที่ขับสนุก ขับทางไกลไม่เมื่อยล้า แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย มั่นใจใน NISSAN KICKS e-POWER ได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน